ลองถามตัวเองดูว่านี่เป็นเพชรที่น่าพึงพอใจหรือไม่ ให้ดูความแตกต่างทางเดินของแสง ระหว่างบริเวณที่มีแสงสว่างและมืด เป็นรูปแบบที่มีความสมดุลและความสมมาตรของแสง บางครั้งรอยจากเพชรที่ปรากฏอาจส่งผลให้เพชรไม่สะท้อนกับแสงในบริเวณนั้น ภาพของแสงโดยรวมอาจดูไม่สวยงาม แม้ว่าการเจียระไนในแบบโอไมคัตนี้จะไม่สมมาตร แต่เพชรที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันก็ดูสวยงามและแสดงให้เห็นถึงไฟได้อย่างมากมาย แสงสีขาวที่สะท้อนจากพื้นผิวและภายในเพชรเราเรียกว่า brilliant ไฟ คือแสงกระพริบที่คุณเห็นในเพชรขัดเงาเม็ดนี้ และประกายแสงแวววาวที่เกิดจากการเคลื่อนไหว เราเรียกว่า scintillation การพิจารณาคุณสมบัติหลายประการก่อนที่จะพิจารณาระดับความชัดเจนของเพชรผลรวมของฟีเตอร์และคริสตัลที่ตั้งอยู่ใจกลางของเพชรจะทำให้เพชรนั้นมีคุณภาพที่ต่ำลง เมื่อเปรียบเทียบกับเพชรสีปกติกับเพชรสีต้นแบบที่ไร้สีถึงระดับสีเหลืองอ่อน เพชรจะถูกจัดระดับอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงมาในตาราง เนื่องจากความแตกต่างของระดับสีที่บอบบาง มักจะเห็นได้ง่ายว่าในตำแหน่งนี้ควรอยู่ในตำแหน่งใด